กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ สิบสองโมง พี่น้อง แต่ว่าบ่าวต่ายก็สิว่าบ่ายซะดอกเพราะว่ามัน สิเข้าบ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิมาเฮ็ดอาหารการกินพี่น้องเอ้ย อาหารเฮาก็ นี่วัตถุดิบเฮาก็คือหน่อไม้พี่น้อง แล้วก็ผัก เก็บมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝีมือน้องนัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้พี่น้อง
สบายดีพี่น้องว่ายบายถาดยังดำๆอยู่เลย
<laughs>
หากะขึ้นมาเฮือนครัวพี่น้องเลยแต่เช้า เพราะว่า
ฝีมือน้องนัดพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง จั่งใดก็มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิ รสชาติหน้าตาสิเป็นแนวใดพี่น้อง
แซ่บบ่หรือใด กินได้บ่หรือใด
เออตอนนี้กำลังติดเตาอยู่พี่น้องติดถ่าน
แม่น
เฮาก็สิมาสอบหน่อไม้แม่นก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตอนนี้กำลังสอบหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดแบบใดนี่
ฮะ
สิทุบเอาบ่
สิถูกเอา
โอ้
ถ้าจักแล้วบ่แซ่บเพิ่นน่ะเฮาก็เลยสิถูกเอา
มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ทุบเอาก็แซ่บไปอีกแบบ
ถูกเอาแล้วมันจะคือหน่อไม้ยามหน้าพี่น้องเอ้ย ถ้าจักแล้วคือหน่อไม้ยามแล้งมันสิบ่แซ่บ
โอ้ซั่นบ่ อ๋อโธ่อากาศก็ ร้อนอ้าวพี่น้องเอ้ยอบอ้าวหลายพี่น้อง
ว่าคือฮ้อนแท้เนาะคือว่าแล้วคือฝนสิตกเนาะ
แม่นแค่ ฝนอยากตก
ตกก็ตกงามๆเด้อ
เลยอบอ้าวนี่จักหน่อยเอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่มีบ่ดอกมะอื้อ
อากาศ อืมอากาศแบบซี้มันสิเฮ็ดให้คนบ่บ่ค่อยสบายปานใดพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง
อากาศเปลี่ยนแปลงสามฤดูพี่น้องเอ้ย จะได้ร้อนจะได้หนาว จะได้ฝนตก
แม่นแหละ
หน้าแล้งปีนี้บ่คือแต่ละปีเนาะ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ละปีคือบ่คือแนวนี้
ฝนตกก็ปานนั้น ฝนตกก็ บ่ถูกฤดูกาลอีกพี่น้องเอ้ยปกตินี่แต่ว่าน่ะก็สิหลังสงกรานต์ฝนจั่งสิได้ตกแบบว่ามีได้จับอึ่งจับหยังเนาะ
แม่น
แต่ว่านี่ได้ได้จับก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
เดือนวันเกิดน้องนัดเลยพี่น้อง
อืม ฝนตกเดือนสามพี่น้องเอ้ยเดือนสามหรือว่าเดือนมีนา ปกติสี่เดือนสี่เดือนห้าแล้วพี่น้องเอ้ย เดือนห้าเดือนหกคือว่าได้ดำนามา โลกาดำนาพี่น้อง
เดือนเจ็ดพุ่นไปดำ แต่พอแต่แม่แต่กี้นะ เดือนหกก็ได้ดำคุมื้อนี่มันอยากเละ เดือนเจ็ดค่อยๆเดือนแปดบางที
โอ้ แม่น้องไอคิวไปตากของไปตากผ้าพี่น้องพูนพูน
อืม
สัญญาณผ้าบ่แห้ง เราก็สิไปเด็ดผัก ผักอัน ยอดผักทองก่อนพี่น้อง ช่วยกันก่อนพี่น้อง
นั่นแหละเฮ็ดใส่ตัวนี้เด้อ
นี่ ครับสบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเลยพี่น้องเด้อพวกพ่อก็ว่าตายคือเก่าพี่น้อง สอมพักก่อนพี่น้องเลย สอมพักนั่นก็คือสอมโหลดเด้อเนาะพี่น้อง <laughs>
<laughs>
สอมพักนั่นคือเอาแต่โต๊ะอ่อนๆ
ก็เว้าอีแม่ สมพักมันก็สิง่ายกว่าสมโหลดได้เนาะพี่น้อง
สอม
สมเข้าปากอันนี้
<laughs> สอมเอาแต่โต๊ะอ่อนๆนะพี่น้องเลยสอมโหลดนี่โอ้ยตัวใดมันอ่อนบ่เอาแล้วแต่ตัวมันแข็งพี่น้อง
ทำยายนางมีบ่
จักเด้
บ่ซื้อมามื้อน่ะไปใส่บ่ ตามมาไปซื้อมามื้อ
เราก็สิเอาใยเอาใยมันออกก่อนพี่น้องเอ้ย มีใยหรือว่าเป็นไหมมันนี่แหละ เอาลอกออก มันบ่ลอกออกแล้วมันสิคานคาย มันสิ
มันสิบาดคอบ่
บ่มันคันเลยมันมันคันคายมันเป็นคาย เราก็สิเฮ็ดไปซี่แหละพี่น้อง แต่พี่น้องหลายผู้หลายคนก็คือสิเคยกินคือกันพี่น้องเอ้ย ใบฟักทอง ยอดฟักทอง บ้านเฮาเชิญว่าหมึกอึ
ปักอื้อ
อืม
ตกใจเลยเสียงดังพูด
อึหมึกอึ ไทยพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าฟักทอง
บางคำก็เรียกบ่คือกันเนาะ แต่ความหมายก็บ่ได้แตกต่างกันปานใด เดียวกันเลย
แม่นแหละ คือกระป๋องเอี้ยมนะพี่น้องเอ้ย ความหมายของป่องเอี้ยมเป็นหยังว่า เวลาเราไขออกมานะพี่น้อง ไขออกมาส่องเบิ่งสู่กับเพิ่นนั่นแหละแล้วเพิ่นเอิ้นว่าป่องเยี่ยมพี่น้องเอ้ย ป่องเยี่ยมหรือว่าทางทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหน้าต่างเนาะ แต่บ้านเฮานี่ความหมายของมันคือว่าเออความหมายของป่องเยี่ยมแปลว่า เฮา มีผู้มีคนมาเฮาไขมาส่องเบิ่งหั้นเด้พี่น้องอันนั้นคือป่องเยี่ยมพี่น้องเพราะว่าเฮาออกบ่ได้เด้ เฮาเฮาแนมเบิ่งซื่อๆก็แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยความหมายของแต่ละท้องถิ่นมันก็บ่คือกันพี่น้อง บางบ่อนบางบ่อนบางที่ก็เว้าอย่างหนึ่งบางบ่อนบางที่ก็เว้าอย่างหนึ่งพี่น้อง
เอาได้อยานางกับอัน เฮ็ดบด
ปาดเธอตอนนี้บ่าวต่ายกำลัง
ตำข้าวเบื่อพี่น้อง
ตำข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย
กล้องกับโป้งบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยสั่นสะเทือนอยู่
น้ำไม้เฮากันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ตัดแผ่นดินไหวพี่น้องเอ้ย
ว้าว น้ำไม้ก็มีแต่น้ำไม้งามๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่เฮ็ดใส่น้ำอีกเนาะ อันนี้ข้าวเบื่อบ่าวต่ายตำพี่น้องเอ้ย
คันเฮาตำแล้วแผ่นดินไหวโลดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่าเถอะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ซอยเฮ็ดซอยหยังแล้วไปที่เรียบร้อยพี่น้อง
แล้วแล้วจ้า
ข้าวเบื่อเฮาก็ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อันนี้คือผัก
ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย
ล้างคักๆซะก่อนพี่น้องเอ้ยล้างสองน้ำ น้องนัดเพิ่นกำลังล้างผักพี่น้อง ข้าวเบื่อเฮาก็ตำไปที่เรียบร้อย เฮ็ดก็ซอยเรียบร้อยเนาะ
แม่น
อืม สิแบบสีเลยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮาก็ต้มเรียบร้อยแล้ว กดบุกบุกอยู่ นี่ คือสิ อยากจืดแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้อันนั้นมาเทใส่
ตอนนี้ฟ้าฝนก็กำลังมาพี่น้องเอ้ยมืดครึ้ม สถานการณ์กำลังชุลมุนพี่น้องเอ้ย ถึงครึ้มถึงมีลมพร้อมพี่น้อง อืมสงสัยสิมาแฮงเด้อพี่น้องจับกบจับเขียดอีกแมลง นี่พี่น้อง ตอนนี้กำลัง สิเอา ยานางใส่ก่อนพี่น้องยานางกับข้าวเบื่อเนาะ
เฮาสิใส่บ่เบิดเฮาสิแบ่งใส่กะว่าพอดีพอดีพี่น้องเพราะว่าบ่ถ่ายตามลาย
ตำเฮาตำยานางใส่กับข้าวเบื่อหลายเติบเนาะ
เอาเอาเอาน้ำมาด้วยทางหลัง
อืมใส่น้ำลงไปพี่น้อง
เพราะว่าสิเอาข้าวเบื่อลงเลย
เพราะเฮาเฮาเย็นน้ำต้นอาทิมเนาะ
แม่
เย็นน้ำต้นอาทิมแล้วเฮาก็สิเอา
ข้าวเบื่อสิบ่กอยเบิดสิเอาลงเลยแบบนี้เลย
ข้าวเบื่อใส่บัดนี้พี่น้อง
ปลาทูเขียว เขียวนับหนึ่งเลยจ้า
น้องนัดบอกว่าจัดให้เขียวๆโลดเพิ่นว่า มันก็เลยตำหลายพี่น้องเอ้ย
อัน เฮาบ่อยากกันถ้าแม่นแบบว่าอันยังก็ คั่นเอาก็ได้เนาะน้ำข้าวเบื่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาเฮาเฮาบ่มักพี่น้องเฮามักแบบนี้ มักแบบตำเอาแต่กินกลางยานางคือว่าแซ่บ
อืม บางหม้องบางบ่อนเพิ่นก็เพิ่นก็ย่องเอาพี่น้องเอ้ยย่องยะนาง
แม่น
แต่ว่าบางบางบ่อนเพิ่นก็ตำ
อันนี้เฮาสิใส่ลงไปเลย
อันนี้ก็คือผักแล้วก็เห็ดบดพี่น้องเอ้ยเห็ดบดเห็ดขาว
ผักแล้วก็เฮ็ดบดพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปเลยจ้า
อืม ถ้าทางถ้าว่าไผมักชะอมก็ใส่ชะอมพี่น้องเอ้ยถ้าว่าไผ ไผมักผักกะแยงก็ใส่ผักกะแยงเนาะ
ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง
อ่าถั่วผงนัวก็ถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ใส่หลายพี่น้อง
ผมมักใหญ่
จะใส่นิดหนึ่ง ปลาแดกลงไป
มาต้องมาแดกมาดู
นี่ ใส่ปลาแดกปลาปลาแดกหรือว่าปลาร้าเลยพี่น้องลงไป ปึ๊บ
โอ้คือกินแบบนี้ค่ะแม่ต้มแล้วได้ปลาแดก
ปึ๊บพอ สองบ่วง สองช้อนพี่น้องเอ้ย
สองทัพพี
อืม
รอให้มันผดซะก่อนพี่น้องให้แต่สิซิมเบิ่ง
รอให้มันเดือดก่อน
ให้ข้าวเบื่อสุกก่อนเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆดู
นี่พี่น้อง สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
กะสิได้ประมาณนี้เด้อจ้า
นี่
รอให้ผดก่อนเนาะบัดนี้
รอให้มันเดือดก่อนพี่น้องเอ้ย
รอให้เดือดก่อน
แล้วก็ ใช้เวลาอีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อเผื่อยะนางเผื่อหยังจืดเนาะ
แม่น
และที่สำคัญก็คือ สิ่งที่สิใส่ตำหลังพี่น้องบางคนเพิ่นก็มักผักขะแยะเนาะ
แม่น
หรือว่าผักหรือว่าชะอมใส่แล้วก็ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป เพื่อเพิ่มกลิ่นหรือว่าความหอม ตามที่ว่าไผมักพี่น้องเอ้ย มักแบบใดก็ใส่แบบนั้น นี่พี่น้องตอนนี้ก็ฮ้อนได้
ละ
อันนั้นแหละพี่น้องใส่หมกเผ็ดลงไปอีก
นี่พี่น้องโอ้ย
อันนี้คือเผ็ดหน่วยพี่น้องเผ็ดหน่วยแล้วเผ็ดเผ็ดหลอพี่น้องเอ้ย
ลูกโดด แม่ใส่ลูกโดดลงไปจ้า
อืม
และนี่ก็
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ของที่หอมๆนี่พี่น้อง
อันนี้คือสะอม
ก็จะมีสะอมเนาะแล้วก็ผักมะแงะพี่น้อง
อืม
ที่ใส่รวมกันไปเลยหักเดียวค่อยใส่เนาะใบฮักสิปรุง
บัดเฮาสิปรุงซะก่อนเฮาจั่งใส่เพราะว่ามันจั่งสิ
เออฮักสิปรุงเขาจะใส่
มีมีกลิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่
คันว่าเฮาคันเฮาใส่ก่อนแล้ว
เอาใส่ตอนนี้มันก็สิสุกโพดแล้วกินมันก็สิบ่มี
กลิ่นมันสิหายหมด
แต่ตอนนี้ก็ยังกินกินแบบหอมๆมาเลยพี่น้องเลย
นุ้ย
เพราะว่าน้ำมันสดๆเลย ต่อไปก็คงสิบ่ได้ซื้อเพิ่นมาแกงหรอกพี่น้อง ก็จะได้ลุยเองบัดนี้ลงหวยลงห้องเนาะ <laughs> เมื่อไรคิดอยากกระทันหัน ก็เลย ซื้อเพิ่นมาแกง
อืม
เอาล่ะพี่น้องปันนี้ก็จะใส่ผักหอมๆลงไปพี่น้อง นี่ จบพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้องสบายดี